นี่นะครับค้อนน้องหนึ่งว่า นางมาพี่น้องหนึ่ง ค้อนนี่บาน ค้อนบินพอแล้วครับ น้องหนึ่ง
ไปสักทีก่อนเลยวิน
ทางพุดก่อนวะ
จะสักฝุ่นไปเลย
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันกับบานวินกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่ไรน้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่1เนาะจ้าตรงกับ เดือนเมษายนพ.ศ. 2567มื้อนี้ก็มาพอกันในวันจันทร์เนาะจ้า
ครับวันนี้เรามาหาเห็ดได้มื้อนี้นะน้องหนึ่งเนาะ
วันนี้มาหาเห็ดโดยตรงเลยจ้าพี่น้องวันนี้
หาเบิ่งเห็ดบดนะครับผมก็มาพิกัดนี่แหละครับป่าบ้านน้องแปนนะครับผมที่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งที่มีบ่นะครับ นะครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับ 10:09แล้วนะครับตอนนี้ครับ
ดอกเห็ด
ได้แล้วนึง
งามแห้ง
มาเบิ่งนะครับเห็ดบดเห็ดลมอ่อนๆเลยนะครับ
เฮ้ย พุ่นนะจ้า โอ้ยแกงไอ้วินเอ้ยคือสิคักแท้
1 เมษายน 2567ได้ครับนี่
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ขอนตะเคียนหินนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า ตัวนี้เอื้อนว่าวันที่รอคอยอยู่ไอ้วิน <laughs> รออยู่เลยเนาะ
รอคือกัน นะครับ
โอ้ยอ่อนๆเลยจ้ะ
ลักษณะดอกเพิ่น
โอ้ยนะ หนาตึดเลยได้จ้ะ
รุ่นนี้เหมาะแก่การแกงครับ
แกงแซ่บๆหน่อยวินเนาะ
ภาษานาเก็บเห็ดเป็นว่าซ้ำใบหู ก็ยังอ่อนละลายในปากอยู่ได้ครับ
พี่วินสองดอก จะได้เลาะขึ้นไปเรื่อยๆได้หน่อยวินขึ้นเป็นแนวนี้เนาะ
ในถ้ำเลยนะครับ ข
น้ำพัดไหลลงมาบ่หน่อยวินเนาะ
อนเสียงกันแล้วน้องหนึ่ง
แม่นบ่
นักเก็บเห็ดกับเสียงขอนกันด้วยกันด้วยครับ
นั่นมาแล้วจ้า
มุดถ้ำไปเลยพอน้องหนึ่งมัน
มาเด้อวินมาเด้อ
นี่นะครับ มองหาเห็ดบดนี่ก็คักขนาดได้ครับนี่นะครับเป็นถ้ำนะครับคุณนะ ถ้ำค่อนข้าง เลือกเติบนะครับ หลอดถ้ำขึ้นเขามาเลย พี่น้องหนึ่งมาเอาพี่
พี่ไปดิ
นี่พี่
โอ้ย
ขอนตะเคียนหินคือเก่าครับ ทองเพียงได้น้องหนึ่ง
อ่อนๆขาวๆ
ออกใหม่ๆเนี่ยแนวนี้ก็เป็นเห็ดฝนได้ครับนี่
แต่ว่าดอกหนาเนาะ
แม่น ช่วงพายุเขา เป็นข่าวอยู่พี่น้องอาจจะได้เบิ่งข่าวอยู่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้า
เขตตำบลห้วยคานี่ครับ พายุถล่มรุนแรงแฮงครับ คือทางปุ่นนี้บางนึง เกิดทัวร์อยู่เนาะหากบ่ทันพอค้อนบินอยู่เนาะน้องนึง
แม่นจ้ะกำลังขึ้นมาคนแรกเนาะ
แม่น ก็สิหูนี่ก็ว่าสิเขามาเบิ่งเห็ดขาวดินเนาะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
มาพอค้อนกระบากอยู่ทางเข้ามานะครับ
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์หน่อยวินเนาะ
แม่น เพราะว่าเมื่อวานก็ได้เก็บจนสุกอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกสุกครับเมื่อวานจังหอม รุ่นนี้ก็ละลายในปาก กันแดดแห้งๆนี้ แห้งบ่น้องหนึ่ง
แห้งจ้ะเพราะว่าฝนมันบ่ได้สับเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น โอ้ยมีกระสอบพร้อม
สอบพร้อมนึงเตรียมพร้อม มาพี่วินมาพี่
คุณบอกครับค้อนหนึ่งอยู่เทิงคุณนอนหนึ่งแลนใจเลย นี่ว่าน้องหนึ่ง
มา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 พี่ ตัวพี่ก่อน
เห็ดธรรมชาตินะครับบอกอีกเช่นหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ค้อนตะเคียนหินครับ
เก็บนี่หอมห่วยๆเลยเดี๋ยวนี้
แม่น
ไอ้วินเนาะ
ลักษณะเด่นเป็นสีกลิ่นหอมครับ ดอกรุ่นนี้ละลายในปากเลยนะครับ แต่ว่ากระยำเนี่ยจักหน่อยนะน้องหนึ่ง
ยำเนี่ยจะได้จะเข้าคอ
<laughs> เดี๋ยวจะฆ่าข้อน้องหนึ่งมา ค่อนข้างเมื่อยนะครับย่างขึ้นมามัน นั่นโดนมายาวผู้เถือ
จ้า
นะครับ วิธีหากระย่างแยกย้ายกันหาแนวนี้แหล้วนะครับ เบื้องน้ำขอนเก่านะครับถล่มไม่มีใบอยู่นี่สิบ่เกิดนะครับอายุว่าท่านใด โอ้ยน้องนึงว่าเห็นอีกแล้วครับ โอ้ยสูงๆ หลายเติบบ่น้องนึง
เหนื่อยเนี่ยบ่ต้องถามถึงหน่อยวินเนาะ
เดือนมหาสงกรานต์ครับเดือน
เดือนให้การชุ่มช่ำจ้ะ
เอาแห้งครับมื้อนี้ อ่อนๆครับ
อ่อนๆแกงหอมๆเนาะ
<laughs> ปรุงอาหารได้หลายอย่างครับขันอ่อนแนวนี้น้องหนึ่ง
เนียนจ้ะ
ไปแกงปลาใส่ต้มยำก็ได้ครับ
แผนกไทยคือหายใจแห้งซะนะ
<laughs> ดันเข้าเมื่อย
นะ
หมุนลงมาน้องหนึ่ง
เลยจ้ะเลย ทันเลยไอ้วินเลย แม่งหอมบ่เลย เดี๋ยวมากัดกินนะ
จะว่าดอกหนาดอกแข็งดีนะน้องหนึ่งเนาะ
ว่ามันเห็ดย่ำหมอกเนาะไอ้วินเนาะ
แม่
ดึงก็อ่อนดีจ้ะ
ตัวนี้งาโลนกันครับ ถึงแล้วก็ย่างลงลุมเนี่ยเลยนะครับสลับไปสลับมา
ตัวนี้งามแฮง
ไปเบิ่งน้ำหนึ่งครับ นี่นะครับ
แผนกเฮ็ดเหมือนก้นแผนกไทยแล้วนะจ๊ะ
นะครับ สุดคุณเลยนะครับ
งามแฮง โอ้ย มันสอนดอกไอ้วิน เอาอ่างพ่อใหญ่ไม่ใหญ่อีกก่อนนะ เล็งๆพอ
เก็บล่าสุดแต่ช่วง หลังช่วงปีใหม่นั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดบดนี่ครับ
ต้องเล็งเลยไอ้วินเพราะว่ายังหลายขอนเนาะ
เมื่อวานนี่ครับเป็นเห็ดแก่นะครับ
มื้อนี้น้องนึงได้เก็บเห็ดอ่อนแล้วจ้า คือมันงาม
ท่านได้ออกอยู่นี่ออกเบิดนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไล่มาแต่เขตบ้านบกคุณนะครับบ้านน้องแสง น้องเมฆออกเบิดแล้วครับ
ต่างหอมคำบากเนาะไอ้วินเนาะ
ต่างหอมคำบากครับในเขตนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องมีเวลาก็หาเบิ่งครับ
เป็นเห็ดบุดขอนเห็ดลมเนาะ
นำไปเลยครับ
โอ้ยงามแฮง
เบิ่งอีกเหลือหลายคอนบ่น้องหนึ่งกาวะ
โอ้ยเหลือหลายเลยจ้ะทางไปถ้าเพิ่นบ่เก็บก่อน
มาคอนใหม่ใกล้ๆกันนี่ครับ
อุ้ยเก็บง่ายแห้งได้ยิน ยุ่มมาเลย
เป็นอ่อนเป็นอ่อนดิ
นี่มาเอาตัวพี่แบบนี้
อากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วแต่ฝนห่ำสิเป็นไงน้องหนึ่ง
น้องนึงบ่ย่านนี่พี่
บ่เฮ็ดนี่สิเป็นไงมือใหม่
โอ้ยเฮ็ดนี่ก็บ่เป็นหยังดอกมาไอ้วินแต่ว่าแต่เฮ็ดดอกน้อยๆเพิ่นจะยุบเลยเด้เนาะ
แม่นอยู่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเฮ็ดดอกน้อยๆนี่ยุบเลยเคยแล้วจ้ะพี่น้องเห็นเต็มขอนมามือใหม่พ้นห้ามเปื่อยบัดเลย
แต่ว่าดอกสีขาวตัวนี้เป็นเห็ดบดเห็ดลมนะครับบอกอีกทีหนึ่งบ่แม่นเห็ดขอนขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
คือมาอีกแล้วเด้อมื้อนี้
ตกอีกบ่จ้าไอ้วินเอาแห้งได้มื้อนี้เพราะว่า น้องนึงคิดว่าเฮ็ดล่มออกแล้วเนาะ เฮ็ดผึ่งแดงนี่สิตามมาติดๆเลยจ้ะ
ใครแล้วมื้อนี้มีทำอยู่ <laughs> การพายุมากเขาทำก็บ่เป็นหยังแน่นอนนึง
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเนาะเขาป่าเนาะไอ้วินเนาะต้องเตรียมให้พร้อมเนาะ
แม่น เก็บมันมือเลยน้องหนึ่งมัน
เอาคักๆเบิ่งมานี่
สิมีค้อนบินบ่เนาะครับลุ้นกันเบิ่งนะครับ
เริ่ มต้นเดือนแรกก็แหกหมานเลยได้หน่อยวินเนาะ
<laughs> เมษา
เมษาจ้ะ
มันเห็ดบดก่อนนะครับ
ถึงสิออก ไปค้อนได้บ่หลายแต่ว่าถ้าออกบ่สุค้อนแนวนี้ก็ผ่านอยู่แน่นอนวินเนาะ
แม่น
เฮ้ย
นี่ค้อนจะหลอนบนน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ จะหล่อนกระดอกงามอยู่
ถือว่างามว่าเป็นเห็ดน้ำหมอครับ
งามแฮงเนาะ
ยามไปเห็นอีกบ่น้องหนึ่งค้อนอื่น
เนี่ยไปที่จัง ขาวๆอยู่หันนี่ดิ
นี่นะครับค้อนน้องหนึ่งว่านางมาพี่น้องหนึ่ง
ยิ้มมาเลยจ้าตอนนี้นี่
เก็บแต่ผลมาน้องหนึ่ง
เอาเลยได้วินเอาเลยได้ทางนี้
ครับเบิ่ง ลักษณะแนวนี้แหงค่าค้อนก็มีได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะถ้าค้อนใดบ่เห็นหน่อยวินเนาะ
แม่น บ่ครับเป็นสีแนวนี่แหละน้องหนึ่ง
แม่นบ่จ้ะ
แต่ว่าเป็นแหงแดดก็มีได้ครับ
โอ้เขาพ้นมาห้ามอีกเนาะ
แม่นนี่เบิ่งไกลๆครับดอกนี้น้องหนึ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับนี่ลักษณะเพิ่น สิมีขนอยู่น้ำท้องกะ นี่ครับลักษณะเห็ดอ่อนนะครับ ดึงก็ง่ายนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปปรุงอาหารก็ได้รสชาติดีครับเป็นที่นิยม
ถ้ามาพอกันก้อนหมูแบบนี้ม่วนเอารสเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น หลายหม่องหลายบอนเพิ่นก็สิได้เก็บอยู่ดอกมื้อนี้
แม่นอยู่
เขตอำเภอบุญทลิกหรือว่าอำเภอใกล้เคียงฝนห่ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะตัวนี้เคยมาสอมเบิ่งเพิ่นน้อยวินเนาะ
แม่น
อุ้ยมันเป็นดอกใหม่บัด จุ่มไปจุ่มเลย เอ้า ตานี่สิเด้ สิบ่มีสิได้เริ่มแล้วบ่ไอ้วิน เดี๋ยวหน่อยตบๆเลย
เก็บมาน้องหนึ่งมาเอาปีไป กลางแก่งเลยครับตัวนี้
โอ้ย ใครจะออกมันแรง
นะครับ เห็ดทุกดอกมีคุณค่าออกใหม่ๆเนี่ยนี่ ราคาดีนำเลยน้องหนึ่งเนาะ
ราคาดีแล้วก็เฮ็ดเสียด้วยเนาะไอ้วินเนาะ
นี่ ลงไปทางนี้ มาหันไปพอพี่น้องมาตรงนึง
พอพี่น้องจ้าเอ๊ะน้องนึงเสด็จมาเลย
<laughs> อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับเลยมาฝั่งตะวันออก ทางพุ่นย่างอีกบางนึง
มาไล่พี่เน็ตน้องนึงเก็บไปเลยเป็น
ขอนมีบาน ขอนบินพอแล้วครับถือว่าบินแล้วครับเนี่ยมีเนาะ
จ้า
อ่ะตรงนี้เก็บไปเลย ไหลไปเลย
โอ้ไอ้วิน ก็สิหล่มใช่ปะเนี่ย
ลงไปเรื่อยๆครับ ทำเวลาในจักหน่อย
เอา
พี่น้องก็
ไอ้วินว่าทำไม่ได้น้องนึงค่ะ
มาลัดกันแล้วครับ
เหมือนสั่นตัวล่ะ
พี่น้องก็จอบคักคือกันได้ทางบ้านเฮานี่เนาะน้องหนึ่งช่วงนี้เนาะ
นี่จ้ะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ก็ยังไม่ทันได้ ปลูกให้ปลูกมันหน่อยวินเนาะ
เห็ดออกใหม่นี่บ่ทันหลากหลายชนิดครับ
งานจ้ะที่นี่เนี่ยที่เฮ็ดบดนี่แหละจ้ะ
อีกบ่เกินอาทิตย์ครับ ถ้าเฮ็ดผึ่งแดงซี่นะครับ
งานจ้ะ
ไปจอบดูจอบก็ได้ที่กันแล้วครับผม
ผู้ใดเดินป่าดูนี่แหละได้น้อยวินเนาะ
นี่
จอบเนาะ อุ้ยไอ้วินใส่กระตาตรงนี้ก็ใหม่ เดี๋ยว
ใหญ่ๆนึง
ทางถอยเนาะ ถอยลงพอดี มานำกันจ้ะ
ใส่ตาจองอยู่วันนี้
ใส่ตาสองเด้อนี่กระสอบผมให้เรายังออกอยู่ เดี๋ยวเด้อโอ้หล่นจะกอกจะกอกลงเลยบานเนี่ย
นี่เลยครับ
เอา
มองกันให้เบื้องน้ำครับมองเก็บเนาะ
ขั้นที่ดีเลยเนาะ
แดด
เอา
เก็บเห็ดบดแรงมัน <laughs> แดดก็ว่าแดด
น้องนึงก็ใส่อยู่ด้วยจ้ะพี่น้องหมวกบัดนี้ไม่เกาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวออก
เดินป่านี่ครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ
อุ้ยสุดเลยจ้ะ เอาไอ้พี่เราเห็นมึงไงเด้อตัวต้องนั้นจ้ะ โอ้ย สุดปั๊บ
อีกค้อนหนึ่งครับ อ่อนๆ เมื่อยอยู่บ่น้องหนึ่ง
บ่ปานใดพี่
เมื่อยก็ม่วนอยู่เนาะครับ
เมื่อยก็ม่วนอยู่เพราะว่าไม่เห็ดเนาะ
ปวดทั้งหลังทั้งข้างพอดีก็ยังแนมไปเห็นอยู่ ปวด ขอนอยู่พุ่นละครับ นี่ครับ น้องหนึ่งทำงาน
ปูน
ทั้งพุ่นก็คักบ่
แม่น
อันนี้กัน เดี๋ยวความขอนกันน้องหนึ่ง
หาได้ไอ้วินมากลมขอนเด้อ บ่นับไอ้วินบ่นับ
ตรงตา <laughs> ตรงตากันมา
ผมตาก่อน
ไปทางบนบ้าน ไปทางคนนี้ครับสปาย ไหลไปเรื่อยๆตาห่องเลยบนนึง
ตาห้องตรงเลย
กวดลงเลยครับ
ปวดลง
<laughs> ระวังมือนิดนึงบางท่านสงสัยว่าคือบ่ตัดเอาเพิ่นว่า
ตัวเพิ่น
เป็นจังไดน้องหนึ่ง
ขาเพิ่นสิขาอยู่นี่เพิ่นสิบ่เกิดเนาะจากขนาดน้องนึงดึงออกเพิ่นก็ยังบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ
เดี๋ยวเราให้ฟังอีกแค่นึงนะครับ เพราะว่าบางท่านก็สิสงสัยอยู่ บัดเฮ็ดดินคือตัดขาเพิ่นว่า บัดเฮ็ดอันนี้คือโลกก็เลย
จ้ะ
หลวงน้ำมาก่อนน้องหนึ่งเลยน้องหนึ่งย่างตา เพิ่นนะครับ
นี่จากน้องนึงเลยจ้ะพี่น้องว่า
<laughs> คักคือกันครับคอนนี้ นี่
ไปทางก่อนเลยวิน
ทางพุดก่อนวะ
จ้ะทางคุณไปเลย
เอาของ <laughs> เอาใส่กระเป๋าผ้านะครับ
จักสิว่าจังไร บ่มีคำสิว่า
นี่หนึ่งทางพี่เด้ อาทิตย์ละคางไปก่อนมา
หูพี่ เอาคางนี้ก่อนเลยวินเพราะว่าคางนั้นจะไปเอาอีก ทีหลัง
บางหมองบางทางมันก็จะว่าเหลือเชื่อเดี๋ยวนี้นะน้องหนึ่งเนาะแต่ว่าแถบนี้เป็นแนวนี้ทุกปีนะน้องหนึ่ง
เป็นปกติหน่อยวินเนาะ
คันฝนมานั่นก็จอบเลยครับเฮ็ดบดละก่อนคือผมบอกตั้งแต่ คิดไปเอาบักได้ไก่มาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอาตั้งน้ำเลยน้องหนึ่งไล่ไป ทั่วหลังคอนกัน เรื่อยๆ หาอยู่ เบิดมือกับเบิดนะครับเป็นคนหน่อยนี่ค้อนหลายเนาะน้องหนึ่ง
โอ้ ขอนกะหลายจ้ะบัดนี้ภูเขาก็หน่วยใหญ่บาดจักสิไปหล่มอยู่ไสแหน่หน่อยพี่นะ
นี่แหละครับขอดี
แต่ว่าที่มาเนี่ยก็คือจำขอนตัวที่เคยมาเก็บเนาะ
บางมองกับไฟใหม่ก็มีเนาะไฟป่าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอนเสียไปกับบัดเทื่อใหม่
แต่ว่าต้นหล่นต้น <laughs> ที่เพิ่นหล่มใหม่ก็มีหลายอยู่ดอกเนาะ
แม่น
อ่ะพัดกันไปจังซี่ละเนาะ เดี๋ยวจ้ะพี่เนาะ โอ้ย
โอ้ยอยู่ในเหอะใหม่มันก็มีได้น้องหนึ่ง
เดี๋ยวมันสิมุดเข้าไปเยอะวิ สงสัยเข้ามามุดเป็นตะหกไปเหอะใหม่
ดอกงามเองครับ
โอ้ย ทางขอนทางใดก็สิคักเลยนี่เนาะ
นี่แหละธรรมศาสตร์ชั้นสางนะครับ ทางด้านวัตถุอาจจะว่าเจริญปานใดนะน้องหนึ่งเนาะ
เอา แม่นจ้ะ
แต่ว่า
แต่ทางด้านธรรมชาตินี่สุดยอดเลยจ้ะ
สุดยอดครับแถบนี้ครับความเป็นอยู่ก็อยู่แบบมีความสุขอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบพอเพียงนะครับถึงที่อึดเงินอึดทองใจเนี่ยก็ได้ครับ
ก็ได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่น สืบทอดวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ แต่พอจะมีผ้าอยู่ผ้าเห็ดผ้าจางมาเนาะน้องหนึ่ง อยู่ใจเห็นมีอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ มันเราจะกันได้จะไปคือออกให้ เอาเลยบ่
ไปเลย ครั้งหนึ่งนี่ได้เสมอกันเฮ็ดหลายนี่
เคลียร์พื้นที่ก็นอนหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าตัวนี้ก็คือออกกันละเพิ่นพุบลงมาคือเก่าเนาะ
งาใหม่จะลมพายุนั่น
แม่นจ้ะ นี่ ตาม
อย่างอีกบ่ทั้งปลายไป
นั่งจ้ะนั่ง
มาเอาตัวนี้ก่อนหนึ่ง
ตัวไหนไอ้วิน
ฟังอยู่ดิ
โอ้หลง
ไปปลายบาน มีบ่
บ่ไป
แต่ว่ามีก็ไปเบิ่งคอนใหม่
นี่อยู่บ่หลายน้องนึงเก็บก่อนเด้อ
นี่อีกหนึ่ง คอนบินพอซ่องคอนมาหนึ่ง อีกบนหนึ่ง
สาวอีกก็ต้องกันสิ
ไม่อีกแล้วครับเที่ยวแดดเที่ยวขึมนี่
มันเป็นยังบ่แต่ฝนบ่ลง
เอาแม่นอาบน้ำครับมื้อนี้
คันลมมาน้องนึงบ่พอได้เย็นติเลยนี่วิน
แต่ลมมาแห้งใครอยู่เนาะ
แม่นจ้า ลมค่อยๆเด้อจ้าอย่าลมแห้งเด้อ
มันก็สีเพิ่งเบิดขึ้นมานั่นก็ ผ่าน
บ่ได้ดอกเป็นตาหยานเนาะ
แม่น ปวดอยู่ปลายอยู่บนนี้ แต่ละทางใด
คุณน่ะขนาดดอกใหญ่เนาะ อ่อนเลยจ้ะ
บานนี้ก็ลงจากเขาหน่อยนี้เนาะครับบาน ขึ้นไปเขาหน่วยทางนาไปแล้วเนาะครับ ย่างไปอีกประมาณ500 เมตรนะครับเพิ่นยังสิฮอดหลังเขาหน่วยนั้น ไปนำลุ่นกันเบิ่งครับ ขึ้นไปเขาหน่วยนี้แหละครับบาน ทางสั้นนะครับ นี่ผู้ทำฟ้านนะครับมาบางหันเป็นผู้ลินใหม่นะครับเพิ่นเอ้ยฮะ
อีหลอกกำลังสิโป่งตัวนี้
พออีหลอกบ่วัน
ต้นนึงกำลังพุ่น
นี่นะครับลักษณะต้นอีหลอกนะครับ เหมาะแก่การเอาไปแกงใส่เห็ดกระเสียเพื่อกันนะครับนี่ แต่ว่าบ่ทันยาวบ่ทันใดทีนะครับ ขึ้นมาหอดนี้เป็นไงน้องหนึง
โอ้ยหอยเพิ่นเจ็บเลยหินพุ่นเนาะแต่ขา
นะครับแล้วจะห้อยขา รอเบิ่งอีกจะเข้าน้องหนึง มานี่พัดยังมีอยู่ครับ
เป็นให้รอให้น้องนึงย่างอีกบ่จ้าไอ้วิน แต่ว่าคันเป็นเนี่ยนี่ก็มีกำลังใจย่างแน่เนาะ
แม่น บ่ทั้งใจเพิ่นก็แม่นตัวนั้น
แม่นไอ้วินผีเป็นขาวๆอยู่ นี่วินเพิ่นสิเป็นแบบนี้เลย สิเริ่มละ
แห้งไม่รู้
ตัวดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ดอกใหญ่เพิ่นผ่านมาแล้วบ่เป็นหยังจ้ะนะ
ดอกหน่อยคันค่าอยู่นี่ก็คือแห้งค่าไปเลยเลยครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเดือนหายังมาบ่ทันหอดอยู่ครับเดือนหาไทยเฮาเนาะ
เพิ่นทางอยากออกเนาะตามฝนตามฤดูกาลเนาะ
แม่น มันนี่ก็แรม8ค่ำนะครับยังเดือน4นะครับ เหลียบมานำเขาหน่อยนี่เนาะครับบางหันครับ เหลือแต่หอยครับพอพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งหมดหนึ่ง
ตำกันพอดีจะฮักลงมาพอเฮ็ดยุ่มหนึ่งอยู่นี่พอดี
นี่นะครับ บอกไม่คือเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพิงจะได้ครับนี่ แต่ข้าเขาเก็บออกจากค้อนแล้วก็แล้วเลยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะคันคือช่วงนั้นช่วงเพิ่นออกหลายๆน่ะก็ได้เก็บอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวนี้ออกแล้วก็เบิดเลยเนาะแต่ดอกหน่อยเพิ่นแห้งเนาะ
แต่สวยมากนี่ค่อนข้างร้ายเนาะเพราะพี่น้องมาเก็บเฮ็ดก็ได้มื้อนี้
แม่นจ้ะ
เพราะว่าข่าวก็ออกหลายอยู่ครับ
จ้ะ
ทางโลกโซเชียลแล้วครับส่วนมากโพสต์กันเนาะ
จ้ะ
อ่ะไปหาเบิ่งอีกหาลงไปไว้ทั้งรถพลบาลครับ
จ้ะ
ลงจากเขามาบ่ายโมง32 นาทีนะครับ อดมองจอดรถแล้วนะครับผม ถาน้องหนึ่งยางน้ำกลนมากกันครับ มาพี่น้องหนึ่ง มาเบิ่งสรุปผลงานกันเลยนะครับ สำหรับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับก็ได้เก็บเห็ด หลายนะครับเป็นเทื่อแรกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเป็นเห็ดบดขอนดอกอ่อนๆงามๆเลยนะครับ ความมัน
มีแต่เห็ดแกงล้วนๆเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นความมันวันนี้เฮาก็ สองตาเลยนะครับผม
ถือว่ามันขนาดเลยจ้ะพี่น้องเริ่มต้นวันที่1ของเดือนกับมันขนาดเลยจ้าเอาละนะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเขาปลามาซองเบิ่งเห็ดบดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มันขนาดเลยจ้ะพี่น้องในสองกระตาเนาะจ้ะมีแต่เห็ดแกงล้วนๆเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไปวินเดี๋ยวจะไปพลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไปวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดหม่องใดเนาะจ้ะมื้ออื่นเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
อะไรนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าขึ้นเขาวันนี้นะครับ เขาหาเบิ่งเห็ดบดขอนอ่อนนะครับผมในวันที่1เมษายน2567นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับเห็ดบดมื้อนี้บ่ต่ำกว่า 4-5 โลนะครับผมเป็นเห็ดอ่อนๆเหมาะสำหรับการแกงการปรุงอาหารในหลายอย่างนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาวว่าท่านใจก็ขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปนะครับผม จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม